ละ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 
เจ้า
อยู่กับไผ่ฮะนะ
อยู่คนเดียวเจ้า
เปิดประตูพี่กันมา นายอยู่คนเดียวเหรอ
เจ้าอยู่คนเดียว
ละ
เจ้า
หันเคยก็
มาหูเนอะล่ะมาหันตั้งแต่เจ้าแล้วนะ
ละนั่นเนี่ยนะ
ขยะห้องล่ะ
โห ก็ปี้เพี้ยวแล้วโหลห้องมึงน่ะ
ก็ล่ะอันเนี้ยถุงขยะถุงไหม
โอ้ ขยะอันอย่างมันยังมันนักแต่ไหวล่ะ โอ้อีละอ่ะลงมาโอ้ยมันอย่ามาต้องไม่นักเง่าอีลำเรือแม่มามามา โอ้อีละอีลำเรือมึงน่ะของมันอย่างลำเรืออีลากก็มาได้นี่ได้ยกก็มาได้น้องไปนังเงาเดี๋ยวพี่มีวิธีของปี
นี่ได้อ่ะ
โอ้ก็จะเกี่ยวเจ้า
เอ้าอีบี้ก็มีละ
ไอ้ยะฮะอีละถุงขยะมันอย่างมาจ้องแง่ๆอย่างอัน ฮะ อีละถุงขยะมันยังมาเป็นเคยสุขเนี่ย มันเป็นถุงขยะกะเดี๋ยวถุงขยะกะกูจะจัดการกับถุงขยะยะกะเดี๋ยวกูจะเอาไม้เนี่ยของมันก่อนฮะฮะไม่ไหนเหรอไอ้ถุงขยะ ไอ้ถุงขยะ